สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า สาวปุ้นกินแซ่บมาแล้วจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวปุ้นนำเสนอเมนู กุ้งพี่น้อง กุ้ง สาวปุ้นเอาไปสะดุ้ง กุ้งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดแซ่บๆ จ้าพี่น้อง ผักแกล้มผักเคียงสาวปุ้นก็สิมีมะระขี้นกพี่น้อง มีแรดิช มีผักสลัดพี่น้อง แตงกวาก็มีจ้ะ อันนี้พริกหวานจ้ะ มาจ้า แซ่บๆ นำกันกับสาวปุ้นจ้า พี่น้อง น้ำจิ้ม เบิ่งแหน่จ้ะ น้ำจิ้มสาวปุ้นตำเองเด้นี่จ้ะ พุ้นน่ะ ป๊าด โรย โรย จัดไปเลย พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เอฟๆ กินยากจักหน่อยเด้อจ้ามื้อนี้ สาวปุ้น มาเด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว หรือผู้ใดอยากกินอีก <laughs> มากินข้าวนำสาวปุ้นจ้า เว้าว่ากินข้าวบ่มีข้าวจักคำเนาะพี่น้อง สาวปุ้นบ่เน้นข้าวพี่น้อง เน้นต่อน หัวกุ้ง เนื้อหวานคักจ้ะ คือหวานคักแท้ กุ้งกุลาดำพี่น้อง เนื้อนุ่ม เนื้อเด้งคัก ป๊าดจ้ะ โอ้ สาวปุ้น สาวปุ้นยกอันนี้ก่อน พี่น้อง เบิ่งนี่ ต้วยกับน้ำจิ้มรสเด็ดสาวปุ้น เอาคือต้วยยากแท้เนาะพี่น้อง เนี่ย เบิ่งนี่จ้ะ ป๊าด คำใหญ่ๆ เอฟๆ เลยจ้ะ โอ้ สาวปุ้น เข้าตาเลยมั้ยเนาะ ฟินคัก มา หวานคัก น้ำจิ้มก็แซ่บ กุ้งก็หวาน น่ากิน น้ำจิ้ม นี่นะคะ ตัวใหญ่ ส่ำฝ่ามือสาวปุ้น เนื้อเด้งๆ <coughs> พี่น้อง สมัครแก้ว ป๊าด <coughs> ลงฮูคอแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ สาวปุ้น เน้นๆ เลยจ้ะ โอ้ย ยกถ้วยน้ำจิ้มให้พี่น้องเห็นก่อน บักพริกกะหลุดบาดนี้ เอ้า ตัวใหญ่ๆ เอฟๆ นำลงไป ผักกรอบๆ สาวปุ้นเอาอันในออกจ้ะ ในเพิ่นแก่ ซดน้ำจิ้ม ย้อยโยดเดียว ป๊าด มันอยู่หัว มันอยู่หัวพี่น้อง กุ้งกุลาดำจ้ะ เนื้อเด้งๆ ป๊าด เนื้อแน่นค่ะ กุ้งอันนี้คือแซ่บแท้จ้ะ กุ้งกุลาดำพะนะ พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เอฟๆ เบิ่งแหน่จ้ะ โอ้ ย้อยหยดติ๊งๆ ผัก คำใหญ่ๆ โลด กรอบๆ เปิดก่อนพี่น้อง ขนาดส่ำฝ่ามือสาวปุ้นนะพี่น้อง พุ้นนะ ป๊าด เนื้อแน่นๆ เด้งๆ สาวปุ้นคือมักกุ้งอันนี้แท้น้อบัดนี้ เนื้อเพิ่นสิเด้ง เนื้อหวานหวานจ้ะ แต่ว่าเปลือกสิแข็งๆ จักหน่อยจ้ะ กุ้งกุลาดำ พุ้นน่ะ ตุ้ยน้ำจิ้ม สาวปุ้นตักฮากพี่น้อง ตักฮากให้พี่น้องเบิ่ง ป๊าด พี่น้อง ผัก ได้บ่พี่น้องว่า มาละ แบบนี้ แบบนี้ก็มีพี่น้อง มา คือน้ำจิ้ม ฟินเลยจ้ะ กุ้ง น้ำจิ้มสาวปุ้น ตำเอง เผ็ด เผ็ด เค็ม เปรี้ยว หวาน ครบรสพี่น้อง มันในตัวเนี่ย โอ้โห หัวมีมันกุ้งนำจ้ะ มันเพิ่นแซ่บคัก ป๊าด ต่างหากเนาะพี่น้อง ต่างหากค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ป๊าด แซ่บดี รสชาติเพิ่นสิออกหวานๆ กรอบๆ แซ่บๆ จักหน่อยพี่น้อง มีความเผ็ดนิดนึงจ้ะ ก็สิซี้ดขึ้นมาคือวาซาบิจักหน่อยจ้ะ แต่ว่าบ่ถึงวาซาบิ กรอบแซ่บจ้ะ ตัวนี้แฮงแน่ล่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด แต่ว่าเปียกเพิ่นสิแข็งออก แข็งๆ จักหน่อยเด้พี่น้อง เปียกเพิ่นสิแข็งจักหน่อย พุ้นน่ะ งามคัก กล้วยพี่น้องเนาะ เอ้า บ่ได้ มันอยู่หัวแหมจ้ะ พู้นน่ะ เฮ็ดอันแบบว่างหั้นนี่ก่อนพี่น้อง คือแซ่บแท้ เฮ็ดว่างหั้นนี่ แซ่บ แซ่บ นัว เปรี้ยว หวาน ครบรส สาวปุ้นตำ กระเทียม ฮากผักชีพี่น้อง กระเทียม รากผักชี ตำพริกสด ใส่สีเขียวนำ ใส่สีแดงนำพี่น้อง พู้นน่ะ ราดกันนะ ใส่สีเขียว ใส่สีแดง แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยจ้าพี่น้อง มักเปรี้ยวก็ใส่บักนาว มักหวานก็ใส่น้ำตาล มักนัวก็ใส่ผงชูรสพี่น้อง หัวเพิ่น หัวเพิ่นมัน ฟิน ฟินคัก ซื้อกุ้งอันนี้กินบ่ผิดหวังเด้พี่น้อง ฟินคัก มะระขี้นก ขมอำลำ ขมอำลำพี่น้อง กรอบๆ ขมๆ แซ่บเข้ากันคักกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เผ็ดแล้วบัดนี้จ้า อาการเริ่มมา <laughs> สาวปุ้นมักทรมานเจ้าของแท้ว่าติพี่น้อง มันแซ่บพี่น้อง ทั้งกินเผ็ดทั้งแซ่บทั้งส่วง สาวปุ้นเหงานอนนี่ โอ้ย มาแล้ว หมากส้ม หมากส้ม กินเผ็ดๆ ส่วงเลยจ้ะ ตัวสุดท้าย บักพริก บักพริกอันนี้บ่เผ็ดเด้พี่น้อง หวาน บักพริกหวานจ้ะ เอามาใส่ผัดเปรี้ยวหวานก็แซ่บจ้ะ ในคือเป็นตาเอาไปปลูกแท้พี่น้อง นี่เกิดให้สาวปุ้นบ่ คันเฮาเอาไปปลูก เพิ่นสิเกิดบ่น้อพี่น้อง ฉ่ำ บักพริกอันนี้ก็แซ่บเด้เนาะจ้ะ เคยเห็นแต่ในห่อขนมพี่น้อง ลองซื้อมากินเบิ่ง สาวปุ้นเคยกินแล้วล่ะเทื่อหนึ่ง สองเทื่อเนี่ย แต่ว่าโดนแล้วจ้ะ โดนเติบ เคยกินอันเป็นหน่วยอันยาวๆ รสชาติคล้ายๆ กันเนี่ยจ้ะพี่น้อง สาวปุ้นจ่งในไว้ปลูกเนาะพี่น้อง เห็นไหม เป็นตาปลูกอยู่จ้ะ แม่นบ่ คือกินแล้วไป เอ้า หมดแล้วจ้ะ แซ่บคักแซ่บแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เทิงกินเทิงไห้จ้ะ น้ำจิ้มก็แซ่บ น้ำจิ้มรสเด็ดเลยจ้ะ สาวปุ้น จัดหนักจัดเต็มความเผ็ด บักพริกใส่ไปจักหน่วยบ่รู้พี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นสิเคิ่งครกพู้นติพี่น้อง <laughs> สาวปุ้นใส่ มีแต่ตอนบักพริกเด้พี่น้อง พี้น่ะ ใส่หลายเติบอยู่จ้าบักพริก แม่ อันนี้ก็แซ่บ เข้ากับกุ้งคัก สาวปุ้นขอบคุณ FC เด้อจ้า ที่มาคอมเมนต์ มาติดตาม มาเบิ่งคลิปสาวปุ้น ให้กำลังใจสาวปุ้นกินแซ่บ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า FC ทุกผู้ทุกคนเลยแหละจ้า สาวปุ้นเห็นแล้วสาวปุ้นก็ดีใจคัก FC มากดติดตาม มากดไลค์ให้สาวปุ้น กดแชร์ให้สาวปุ้น สาวปุ้นปลื้มใจคักพี่น้อง สาวปุ้นกะเป็นช่องน้อยๆ เนาะพี่น้อง บ่ทันได้ใหญ่ สาวปุ้นก็ดีใจคัก เห็นพี่น้องมาให้กำลังใจ ฝากพี่น้องกดติดตาม พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้กดติดตาม กดติดตามให้สาวปุ้นแหน่เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์ให้สาวปุ้น เป็นกำลังใจให้สาวปุ้น มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้า สวัสดีจ้า